เมื่อมาเอาพิมพ์วุ้นมาทำลูกชุบ จะได้เป็นภาพที่เห็นนี่แหละที่ทิ้งเข้าปากไปก็เยอะแล้วหลังจากที่ต้มถั่วเหลืองเสร็จแล้วก็ต้องมาตวงกะทิกับน้ำตาลมะทันสมัยโดที่เครื่องบดพร้อมกับกิโลเลยร้อยหลาว
ไม่แรงเลยแล้วก็สามารถเปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมหรือว่า เอ็ม แอล ได้ด้วย ไม่ต้องไปห้าตาชั่งให้วุ่นวาย เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างผสมลงไปในถั่วเลย แล้วก็กวนให้เข้ากันทีนี้เราก็จะมาปั่นก็แอบสงสัยค่ะว่าใบมีดอ่ะมันซ่องชั้นเซ่แชกเล่มันห่างกันอ่ะ
มะ
มันจะปั่นถั่วได้ละเอียดไหม เป็นการทำงานไฟฟ้านะจ๊ะ เธอไม่ต้องเสียบปลั๊กเขาจะมีสายชาร์จมาให้ แอบลุ้นค่ะว่ามันจะละเอียดไหมผลปรากฏว่าเธอมันละเอียดใช้ได้เลย สีมันห่างกันมากเลยนะ แต่พอแรงงานเฮ้ยได้อะเธอ ทีนี้แหละงานลูกชุบใช่ไหมคะ ต้องกวนไปจ้าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไฟกลางด้วยนะแล้วมาก็จะเอาไปอัดไส้พิมพ์มั่งปั้นกับมือมั่งมัวหมด
เซ็ต
นี่แค่ครึ่งทางนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลย พอปั้นเสร็จก็ต้องไปชุบซี่เหลาซี่จะไม่ใช้ผูกกันละค่ะใช้จุ่มไปเลย ผักให้ซี่แห้งก่อน จากนั้นก็เอามาเคลือบกับวุ้นนะคะ เวลาเคลือบวุ้นอะเคลือบซ่องฉันซ่องรอบโนถ้าว่ารอบเดียวมันจะนิ่มไป พอซ่องรอบก็คือกำลังดี อันนี้คือดงกล้วยของฉันเอง พริกก็มีแครอทก็มีพริกมีทั้งพริกหยวก อันนี้คือมะม่วงแล้วก็กล้วยค่ะ ตามกับส้ม ตามกับองุ่น เธอมองให้มันเป็นเหมือนสิ่งที่มะกำลังหลาวนะ อย่างคล่องใจกิโลค่ะ เอามาเทสอีกสักรอบนึง เออ ทอดหัวมาเลยค่ะ ลองชั่งก็คือยังชั่งได้ เฮ้ย ต้องมีแล้วแหละ ตามต่อในตะกร้านะจ๊ะ